การใช้งานพวงมาลัย Multi Function พวงมาลัย Multi Function มีสวิตช์การควบคุมทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายใช้สำหรับควบคุมหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ และระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control สวิตช์ทางด้านขวามือใช้สำหรับควบคุมระบบเครื่องเสียงในรถยนต์และระบบโทรศัพท์ ผมขอแนะนำสวิตช์ด้านซ้ายมือ สวิตช์แรกคือปุ่มเลือกเมนู มีถึง สี่ เมนูครับ เมนูที่ หนึ่ง จะเป็นเมนูแสดงผลสถานะของแรงดันลมยางและอุณหภูมิยาง เมนูที่ สอง ข้อความแจ้งเตือนต่างๆ เมนูที่ สาม การตั้งค่าการเชื่อมต่อมัลติมีเดีย เมนูที่ สี่ การเชื่อมต่อโทรศัพท์ สามารถเลือกเมนูย่อยจากปุ่มด้านล่าง ใช้สำหรับเลื่อนขึ้นหรือลงสำหรับเลือกเมนูถัดไปในแต่ละเมนู ปุ่มโอเค ใช้สำหรับตกลงเลือกเมนูนั้นๆ สวิตช์สำหรับควบคุม Cruise Control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ เปิดปิดที่ปุ่มด้านล่าง เมื่อต้องการล็อกความเร็วที่ต้องการ กดสวิตช์ลงมาที่ปุ่มเซตเมื่อต้องการยกเลิก การล็อกความเร็ว กดปุ่ม Cancel หรือแตะเบรก เมื่อต้องการกลับสู่ความเร็วล่าสุดที่ต้องการ กดปุ่มขึ้นไปด้านบน Resume ปิดสวิตช์อีกครั้งเพื่อปิดระบบควบคุม หรือล็อกความเร็วอัตโนมัติ หรือทุกครั้งที่ดับเครื่องยนต์ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติจะถูกปิด ต้องเปิดใช้งานทุกครั้งที่ต้องการ สวิตช์ด้านขวามือของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวิตช์ เอส อาร์ ซี Source of Entertainment หรือเลือกแหล่งที่มาของเสียง สวิตช์รูปลำโพง ใช้สำหรับเร่งหรือลดเสียง สวิตช์รูปลูกศร ใช้สำหรับเลื่อนเพลงถัดไป หรือสถานีวิทยุถัดไป ปุ่มรูปพักลำโพง หรือพักเสียง วางสายโทรศัพท์อยู่ในปุ่มเดียวกัน ปุ่มด้านขวามือจะเป็นปุ่มไว้สำหรับรับสายโทรศัพท์ครับ